สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันอังคารที่ 15 กรกฎาคมนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 15 กรกฎาคมอายุ 18 ขึ้นไป แล้วก็ทุกท่านที่เกิดในวันอังคาร ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ 5 คำถามนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ เริ่มต้นที่การงานของเรา ไพ่ใบแรกคือ 7ถ้วยวาดวิมานนะคะ ไพ่ใบที่2คือ Ace of Swords เป็นไพ่ในเชิงบวกทั้ง2ใบนะคะ แน่นอนที่สุด ท่านผู้ใดที่รอโอกาสที่จะเปิดกิจการใหม่ ท่านมีความ มั่นคงแน่นอน และท่านผู้ใดที่รอเรื่องของ ตำแหน่งงานก็มีโอกาสเช่นกันนะคะ เรื่องของการเปิดกิจการใหม่เป็นเงาดำแบบนี้แน่นอนที่สุดคือท่านก็ต้องหาข้อมูล ปรึกษาท่านผู้รู้ และทำอาชีพที่ท่านมีความรู้เท่านั้นนะคะ อย่าทำนอกกรอบนะคะ เหมือนแค่ว่ามีใครมาชวนทำอะไร ซึ่งเรารู้สึกว่าไม่ใช่ความสามารถของเราอย่าทำเด็ดขาดนะคะ ท่านจะประสบความสำเร็จด้วยความสามารถของท่านเองนะคะ ท่านผู้ใดที่รอตำแหน่งงานก็เป็นไปตามขั้นตอนนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของการเงินในบัญชีของท่านไพ่ใบแรกคือ 4ถ้วยนะคะ ไพ่ใบที่2 The Sun นะคะ ท่านผู้ใดที่รอโชคลาภลาภลอยนะ เติมเงินในบัญชีของท่านได้เลยมีแน่นอน มีเงินเข้าบัญชีเพราะโชคลาภลาภลอย มีเงินเข้าบัญชีเพราะการแบ่งปันทรัพย์สิน มีการโชคดีเพราะว่ามีเรื่องของของขวัญชิ้นใหญ่นะคะ ขอให้โชคดีที่เรื่องของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกคือ โอ้สวยนะคะ 2ถ้วยนะคะ ไพ่ใบที่2คือ เป็นถ้วยเหมือนกัน 9ถ้วยนะคะ ท่านผู้ใด ที่รอเรื่องของงานแต่งงาน เรามงคลสมรสมีแน่นอน ท่านผู้ใดที่รอคนที่เรารักกลับมาก็มีเช่นกันนะ ขอให้โชคดีในเรื่องของความรักนะคะ ขอให้ความรักของท่านสดใสนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพไพ่ใบแรกคือ The Chariot ไพ่ใบที่2คือ Queen of Cups นะคะ ทำนายว่า The Chariot สังเกตภาพนะ เป็นพระราชาหรือเป็นอัศวินที่มีการดูแล หมายถึงท่านจะต้องดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นนะคะ ด้วยอายุก็ได้หรือเรื่องราวที่ท่านเป็นอยู่แล้วก็ได้นะคะ ท่านผู้ใดที่มีอาการเจ็บปวดของร่างกายอยู่แล้วรักษาตามอาการปรึกษาแพทย์ผู้รู้ออกกำลังกาย อยากให้นั่งสมาธิสวดมนต์กันด้วยนะคะ ผู้ใดที่ป่วยก็ขอให้ป่วยหายป่วยหายไข้กันนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็ท่านผู้ใดที่รอคอยเรื่องของการ ผ่าตัดท่านคุณหมอนัดแนะนะทำได้เลยนะคะ ปลอดภัยไม่มีปัญหาค่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของ โชคลาภและลาภลอยไพ่ใบแรกคือสามไม้เท้าไพ่ใบที่2คือ The World แน่นอนที่สุดโชคลาภน่าจะมาจากทางไกลไม่ว่าจะมาจากคนที่ล่วงลับไปแล้วคนบนฟ้า หรือเส้นทางที่เราไปนะคะ ออกนอกพื้นที่ซื้อได้เลยนะคะ แนะนำให้ซื้อกับผู้หญิงนะคะ มีโชคดีขอให้ทุกท่านโชคดีในเรื่องของโชคลาภและลาภลอยนะคะ สีของวันคนวันอังคารคือแดงชมพูส้มนะคะ สีที่ไม่ดีเขียวฟ้านะคะ เลขที่ดีคือ3 9 12 15 21 นะคะ สุขภาพคือระบบไหลเวียนของเลือดระบบภายในตับไตไมเกรนความเครียดนะคะ นั่งสมาธิทุกๆวันช่วยได้จริงๆค่ะ อัญมณีคือโกเมนและทับทิมนะคะ ลักษณะของคนวันอังคารก็คือมีความกล้าหาญเป็นคนใจร้อนนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มีความตั้งใจสูงนะขอให้ทุกท่านที่เป็นเจ้าของในวันเกิดในวันนี้มีความสุข คิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขทั้งกายสุขทั้งใจก้าวหน้าก้าวไกลไปในทุกๆเรื่องนะคะ ท่านผู้ใดที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันให้มีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาเป็นเศรษฐีกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ